สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
แข่งบุญ
แข่งบุญ
วัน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 เกะกะเล็ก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 ไล่เล็กเล็กเล็กเอ้ยเล็กเล็กไปเล็กไป ไอ้อย่างนี้ต้องสอยโชะ
พี่แจ๊คคิดอะไรคะ
ชับชับอ่ะฮะเออเออเออไง นี่ แน่หัวเราะขำอีกโอ้ยวัยรุ่นเซ็งอ่ะเฮ้ยแบบนี้ต้องขอเปลี่ยนซอยไปซอยอื่นแล้วไปแว้นซอยอื่น
เอ้ย ของอร่อยอร่อยเลยนะคะ
แว้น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 แว้
แล้ว
น
หนวกหูมากเลย
แว้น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 
ฉันว่าป้าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เจ้าแจ๊คมันเถอะ เสียงท่อมอเตอร์ไซค์จริงๆอ่ะยังจะเบากว่าเสียงมันซะอีกนะฉันว่าน่ะ
ฮะฮะฮะ เบรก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 ไอ้ชนชนชนอ๋อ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  เจ็บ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 เงอะโอ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยยายสองหมวยวันนี้สองทีแล้วนะทำไมชอบมากวนฉันจังเลยเนี่ย
นี่ก็คุณครูสอนให้เรารู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์ แต่พี่แจ๊คแกล้งน้องหมา และตอนนี้ก็มาทำให้ชาวบ้านเขาเหนียวหูกันอีกน่ะ ใช่ เอาแต่เล่นซนเราจึงต้องขัดขวางไง
โธ่เอ้ยถ้ามันพูดดีไป ฉันก็ไม่เห็นว่าเธอสองคนจะทำอะไรเหมือนกันนั่นแหละวันๆก็เอาแต่จ้องจับผิดฉันเนี่ย
แต่อย่างน้อยเราสองคนก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็แล้วกันน่ะเนาะใช่เนาะ
นายน่ะรู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างสิอะเดี๋ยวเอ้ยตัวเองก็ทำความดีไม่ได้แล้วยังมาเที่ยวบอกคนอื่น
ทำไมจะทำไม่ได้
อันน่ะถ้าทำได้ก็ช่วยทำให้ดูหน่อยเถอะว่าเขาทำกันยังไง
ได้เลยค่ะ ของใกล้ๆแค่เนี้ย
อ่ะฮะถ้าแค่นั้นมันก็ไม่สนุกอะเด้เอางี้ไหมล่ะเธอสองคนน่ะต้องแข่งกันทำความดี โดยที่เราจะกำหนดสถานที่และเวลาในการทำความดีให้สามครั้ง ใครทำดีได้มากกว่าเป็นผู้ชนะ
ไม่เห็นจะยากเลยนะหมวยเล็ก
อ่ะได้งั้นตกลงตามนี้นะ ที่แรกในวัดเริ่มได้
มามาเณรปัน เดี๋ยวหมวยใหญ่ช่วยกวาดเองเณรปันไปนั่งพักก่อนเถอะนะคะ
จะช่วยได้นะ ก็โน่นไม่กวาด
มาค่ะเณรธีร์เดี๋ยวหมวยเล็กจะช่วยอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ
หา เออ คือ เออ
ฮะฮะ เงยเงย
อืม
เฮ้ยเสร็จสักที
จะไหวแล้ว
ร้อนจังอะ
อ๋อ อ๋อ อุ้ยอ๋ออ๋อ แย่แล้วแย่แล้วไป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 หมดแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วแบบนี้งานใหญ่
จดแล้วก็จดแล้วก็จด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 
เมื่อครั้งอดีตการมีโจรคนหนึ่งชื่อว่า เอ๊ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเนน
องคุลีมาน
หืม อ๋อแล้วคำนี้ล่ะคะเนน
คือเออ
จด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 เฮลปี หมดเวลา คะแนนทำความดีเท่ากับศูนย์ทั้งคู่ครั้งนี้ถือว่าเสมอกันเอาละสถานที่ต่อไป คือร้านส้มตำของแม่ฉันเอง Let's go
ได้เลย
ไปสักที
ป้าจี๊จ๋าหมวยใหญ่ช่วยนะจ๊ะ
เอออุ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอาด้วยเอาหมวยเล็กด้วย
หา
มาเลย ทานเผ็ดไหมคะ
ฮะ เฮ้ย
เออคือ
จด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 
จ้าเออ คือว้ายตายแล้ว อุ้ยเออป้าจีด อย่างเงี้ยฉันกินไม่ได้หรอกนะเดี๋ยววันหลังป้าตำแล้วฉันจะมาซื้อใหม่แล้วกันนะโอ้ไม่ไหว โอ้ยพลิกมาทั้งสวนเลย
ฮ่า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 หมดเวลาปีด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 หมดเวลา คะแนนทำความดีเท่ากับศูนย์ทั้งคู่ครั้งนี้ถือว่าเสมอกันอีกแล้วครับท่านสถานที่ต่อไปคือ
แจ๊
เอ๊ะเอ๋ยเอ๋ยครับ
ค เฮ้ยไปเล่นกันไกลๆร้านฉัน
โกยเถอะพวกเราตัวใครตัวมันละงานนี้ วันนี้ทั้งสองคนเสมอกันเราจะตัดสินกันด้วยการตักบาตรในวันพรุ่งนี้
ตักบาตร
อ่ะใช่เตรียมตัวให้พร้อมกันละกันเพราะผู้ชนะจะมีได้เพียงคนเดียวเท่านั้นอ่ะ ไปละวันวันวัน
ได้เลย
ผลไม้จ้า
ตักบาตรนะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
ผลไม้จากสวนเลยจ้า
ดอกไม้สวยๆทางด้าน
ไหนดูสิ
ผลไม้จะกินได้ค่ะดอกไม้กินไม่ได้
ช่ำๆเลยนะเนี่ย ซื้อได้ไหมจ๊ะเนี่ย
ดอกไม้ก็ไหว้พระได้นะจ๊ะคุณพี่
แว่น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 
ได้จ้
จ้า
แว่น
า
แว่นเอี๊ยด อาหมวยไอ้พระมาแว่น ไอ้ไม่ใช่พระมาแวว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 
นั่นแน่รีบตื่นแต่เช้าเลยนะหมวยเล็กมีอะไรอัปเปล่าอ่ะ แหม ตื่นสายก็แข่งใส่บาตรไม่ทันหมวยใหญ่นะสิ
ฮะ
ฮะฮะ ฮะ
เออคือ
นี่ค่ะหลวงพี่พอเพียงข้าวของหมวยใหญ่เป็นข้าวหอมนุ่มๆนะคะ ส่วนของหมวยเล็กเป็นข้าวกล้องค่ะมีประโยชน์กว่าข้าวหอมมะลิและที่สำคัญแพงกว่า ส่วนนี้ไก่ทอดนะเณรธีร์หมวยใหญ่ตื่นมาทอดเองแต่เช้าแป้งกรอบกรอบเนื้อนุ่มเจ้าค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ เหรอ อ๋อ เออ
ส่วนของหมวยเล็กเป็นไก่ เค เอฟ ซี จอร์จค่ะความอร่อยท่านผู้พันเขาการันตีไม่เหมือนไก่ไร้ยี่ห้อของใครบางคน ขนมของหมวยใหญ่เป็นกล้วยบวชชีเจ้าค่ะเณรปันซื้อมาจากเจ้าอร่อยที่สุดในตลาดเลยนะเจ้าค่ะ ของหมวยเล็กเป็น white chocolate จากสวิสค่ะอร่อยกว่าและ international กว่าด้วย
อ๋อ
นี่เจ้าค่ะเณรธีร์หนังสือชีวประวัติพระพุทธเจ้าฉบับปกแข็งแบบเดียวกับที่มีในหอสมุดแห่งชาติเลยนะ
ฮะ อ๋อ
นี่ ดี วี ดี box set ชีวประวัติพระพุทธเจ้าระบบเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่ง surround รับรองว่าแจ่มกว่าค่ะ นี่เจ้าค่ะหมวยใหญ่มีของเล่นแต่แต่ตุ๊กตาบาจี้
ฮะ
ของหมวยเล็กต้องนี่เลยตุ๊กตา for แองจี้น่ารักสุดๆแองจี้แองจี้จัดจัดดีดาแอง
เออ
แอง
อันนี้อาตมาไม่เล่นตุ๊กตาซะด้วยสิ
จัดจัด งั้นนี่แหละเจ้าค่ะรถบังคับวิทยุรุ่นใหม่ล่าสุดจากร้านป้าป๋าเองอ่ะโอ้ยนี่เครื่องบินบังคับค่ะเพิ่งมาส่งที่ร้านป้าป๋าเมื่อกี้นี่เอง ของพี่หมวยใหญ่อ่ะเด็กๆ
โอ้สองอันนี้น่าสนใจ เณรปัน
เณรปัน
อุ้ย
ไอ้ว้าว้าว้าไอ้
ฮะ
หลวงพี่ครับตกลงแข่งใส่บาตรวันนี้ใครชนะครับหมวยเล็กหรือว่าหมวยใหญ่
เออคือ พวกเรากำลังแข่งกันทำความดีนะคะ ใครใส่บาตรของแพงกว่าก็น่าจะชนะใช่ไหมคะหลวงพี่
โยมหมวยใหญ่โยมหมวยเล็กเอ้ยการทำบุญอยู่ที่เจตนาไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของสิ่งของเรามีเจตนาดีแม้ทำบุญมีมูลค่าน้อยแต่ก็ได้บุญเต็มเปี่ยม ตอนนี้พวกโยมมีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะทำความดีจริงๆหรือแค่คิดแต่จะเอาชนะกันอย่างเดียวกันแน่
เออคือว่า
ฮะว่าไงการทำความดีน่ะมันอยู่ที่ใจ ไม่ต้องแข่งหรืออวดใครเพราะสักวันความดีมันก็จะอวดตัวมันเอง
เจ้าค่ะ
ครับ อืมดีมาก
ขึ้นชื่อว่าความดีทำแล้วก็อิ่มเอมสบายใจเหมือนกันไม่มีมากมีน้อยมีแพ้ชนะกันหรอก
โอ้ยซึ้ง <laughs> โอ้ยกินใจซะเหลือเกิน yes ความดีเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนี้แจ๊คจะมุ่งมั่นทำความดีครับ นะนะนะพวกเรานะ
อย่าเพิ่งท้อนะถึงแข่งตักบาตรจะไม่ work แต่ขยันกันทำความดีนั่นน่ะ work แน่นอน
เณรปัน
จะอุ้ยไปก่อนนะครับโอ้ยเสียดายของเล่นจัง
เข้าบ้านดีกว่านะหมวยใหญ่ เอ๊ะนั่นอะไรอะหมวยใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวเข้า อะไรนะ เอ๊ะลูกนกลูกนกใช่ไหม
เรารีบพามันไปหาหมอดีกว่านะหมวยเล็กน่าสงสารน่ะ
อ๋อจ้ารีบไปเลย
โอ้โห เจ้าของสนับสนุนการทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ กิ๊กกิ๊กกิ๊กหมวยใหญ่รีบขึ้นมาซ้อนท้ายเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่แจ๊คคนนี้จะรีบซิ่งมาให้ถึงช้าๆจะไม่ทันการนะครับไปแล้วนะ
แวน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 ถอยหน่อยครับถอยหน่อยขวางคนที่ดีทำดีเดี๋ยวไม่ได้บุญนะครับขอทางด้วยครับแวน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 ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยขอทางหน่อยแวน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 
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ